สบายดีทุกคนยินดีตอนหับเข้าสู่ซองใส่ฝนทองปลาสุดแซนเน้าเนาะมื่อน,นี้ใส่ฝนก็ไปว่าหาก็แล้วเวกนะ่าก็เลยกลับห้องก็เลยครับกลับห้องเพราะว่ามื่อน,นี้พวกเฮามีนัดถ่ายโูบนะทุกคนแต่พวกเฮาจะถ่ายูหเพราะว่าพวกเฮาจะเฮ็ดนนางไว้ในี้เนาะมันเชื่อว่าจะมีไผ่แน่แล้วก็บเบื้องหลังการถ่ายแบบถ่ายหูหโปรไฟล์ว่าทีมงานเฮามีไผ่แน่เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลย มันคือสีวุ่นว่นะทุกคนว้าเนี่ฮาก็เข้ามาฮอตเลยทุกคนเดี๋ยวเฮาจะพาบาเบิ้งว่าการท่ายแบบของแต่ละคนเนี่ยมันจะแปลกประหลาดซ้ำใดเนาะเออซึ่งโค้ชมิทนะเฮาจะพาบาเบิ้งแรงอันนี้คือเอ้ยยุคยิกเนาะ เออสวยเอออันนี้คือฟิวถ่ายคู่เนาะก็สวยเออเลยลิ้นไม่ต้องนะกว่าลิ้นไม่ต้องแล้วปลาลิ้นอ่ะ

ฟิลอ่าคนแต่งงานเนาะก็แบบนางมาร้ายกับคนใช้เออเจ้าทรายและนางมาร้ายอันนี้คนใช้เออหนุที่สวยลูกสะพัดก็ได้ยังมีนางมาร้ายกับคนทราอนางมาร้ายกับเจ้าชายอสูรเบาะเจ้าชายอย่างโบโบเลยเออเดี๋ยฮะสองมูลขี้กูทรายจะตาดขี้กู้ชาย สำหรับชายคนกัจจะถ่ายในสุดนี้เราทุกคนสุดแบบคัสโนวาเนาะสุดแบบค่อยทรายแบบเจ้าซูอย่างประมาณนี้สำหรับตัวนี้ก็เอ้ยป้าบูเนาะเออป้าโบกำลังแต่งตัวสุดใดมันนี้ได้ลูกใดมันนี้คุณหนูคุณหนูซาน่าจะคือกระป๋อมกาเนี่ยสวยนะเอ้ยปูบูยังพูดทนถ่ายแมนบ่ ออสบายดีเออดุ๊กดีสาวสบายดีอ๋อเมนี้เท่าไหร่ลูกไหนในเมนี้อุ้ยมีสูตรเป็ดคนซ้ายสูุดของก็จะมาสาวคุณหนูเออแล้วก็สูุดของสุดลอยน้ำอุ้ยอันนี้เดรสูตรอย่างนี้มันติมอย่างตัวนี้คนซ้ายเออเมนี้พวกเฮาก็ทายไปประมาณ3-4ฮูปแล้วในตัวนี้แม่นเต็มแล้วตัวนี้ได้แล้วนะกัน มันเียบคิดคอนเทนต์ว่าสุดต่อไปจะเป็นสุดไหนเพราะว่าต้องคิดคอนเทนต์หลายๆสุดเพราะว่ามันต้องแตกแนะ่นอนแน่นอนเนาะแล้วก็ญาติลืมติดตามนะเพราะว่าพวกเราจะมีผลงานใหม่เนาะดูกดิ๊กเนาะใช่แล้วเดี๋ยวจะผลจะไปอันท่ายแบบก่อนน้อยนึงเนาะอเออไอปั๊ปพูดเรากำลังเกมบตัวนะทุกคนเนาะเอาวฮัลโหลอันนี้คือแบบแมททัพของเราเนาะเป็นตั๊กแตนมันิท่ายลูกดม๊กเนาะลูกดม๊กเนาะ ลูกเป็นิว้ายตายแล้วธรรมชาติเป็นตลกรอรอรอโอ้ยเป็นลูกพม่าเนาะลูกพม่าเออโอ้ยแต่เลี้ยลูกสาวกูแบบเลอเดนึงสองสามเอ็กว้ากว่สวยอยู่สวยอยู่แบบจกตามากจกตาแห้งเนาะเบื้องพระเบื้งเอออันนี้คือพระใหม่ทุกคนนี่นี่คือน้าปานแบบนี้ เปนต้องเลยแตนไงจี้ขขบอีกนนึงเนื้อติหมดจี้เปรี้ยวมากเลยวันนี้อ่ะทุ่มสองตัวร้อยเเปร้ยวเออชิลลชิล่เออมาไมมเออโอ้พแค่แนี่ก็ฮอตคิวเอ้ยปะบูเนาะเออสวย

สวยมากเออหนึ่งสองสามเฮ้บขายประจับมันน้องอาปากเออมาต่อคู่ที่สองเนาะเมื่อกี้นี้อาแอมจี้ครับน้าปาดเนาะเออคู่ต่อไปอันนี้นักเอกสองกับนักเอกสองโอ้ยขี้อยากคุ้มเห้ทุกท่านตัวบอลตัวแรกแข่

ลาสด์ถ <c ười> <c ười> ึกด่านวนึ่งโอ้ยสมกันมากเลยอ๋อจับกันแนมหน้าดูดิ้งได้ไหมเออแล้วแม่มมตัวแม ตอนนี้เฮาก็แบบว่าพักเบรกเนาะเฝึกสภาพแต่ละคนเป็นังไรหน้าบ้านบุสุกคือข้าวหน่อยเป็นังไรคือบุษุบุสุกคือเคยกินอย่างนี้อ้าวบุสุกี่บุษุนนี้ก็ำที่บุสุกบบใหม่อหมอืมจืดใหม่โดนเถึงแล้วหนึ่งอีมีเดียนกลังมา อันนี้คือคนข้างห้องของเราเนาะมีอืม,อมกินข้าววันนี้บรรยากาศดีมากเลยทุกคนเกือบพลผ่าเมื่อกี้นี้ดีเจไปตายเจจังไก่ข้าต้องขากินตับะกุงตีหนวดหล้าบา่าตีมือเล่นดีแล้วแหละกำลังตัดหมากรุ <laughs> ก็จะให้พวกเธอสีอเ,เดี๋ยวยเขาเจอเบิร์เนาะ โอ้ยตายแล้วครับบทเป็นคนตามะมหงแล้วหนึ่งอ,นนอันนี้รีวิวหน่อยรีวิวอ,นนอันนี้ปิดสก็อตปิดเซฟสุดซูทิกร์กลิ้นมานนนทำไมควันไม่เลยค่ะเฮ้ยประบูวกินจะบีเนในขณะที่กูถ่ายคลิปไปกูก็นแนบอวกใบยังมันติดให้นัก่เก็ล้อย